วันนี้พวกเรามาเดินตลาดนาคา มาร์เก็ต ตลาดมาร์เก็ตในช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนธันวาวันที่ วันนี้ที่ไหนวันที่เจ็ด เสาร์ที่เจ็ดเอ้ยอาทิตย์ที่เจ็ด เดือนธันวานะคะ พูดผิดเนาะ เขาก็จัดใหม่ ก็จะจะมีดนตรีเหมือนเดิม ห้องน้ำ ก็จัด อันนี้เมื่อก่อนมันจะมีตรงนี้เนาะ แต่พอดีว่าเขาทำใหม่ อันนี้ร้านเบเกอรี่ สดจากเตา เป็นร้านขนมปัง ฝั่งนู้นก็จะเป็นของปิ้งย่าง ร้านมีพิซซ่าด้วย เค้กด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นร้านน้ำเนาะ นี่เขาก็จะเป็น เป็นร้านเป็ดพะโล้ เป็นร้านบะหมี่ อืมมีพิซซ่าด้วยค่ะ เป็นร้านอาหารทะเล
Take me home to the place
Yeah.
I hear her voice in the morning, how she calls me. The radio remind me of my home far away. And I got lonely ghetto feeling that
ได้นะ
Yeah.
home
No, no, this chocolate. They like. Now this. No.
And she rode, take me home.
This two.
One or two?
Well, but you want take one this? Or and look like che- yeah, this butter sugar.
I think this sugar to cream, you know, mayonnaise.
Sweet corn, no with cheese, I think. Uh, You ask have all cheese, I think.
มีร้านข้าวโพดปิ้ง โพดปิ้งข้าวโพดนึ่ง ยำผลไม้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ What is อันนี้คืออะไรคะ ฮะโบโล
Waffle.
ฮะ
Waffle, you see?
Banana coco เบเกอร์
Waffle. Waffle, Oreo.
บัฟเฟอร์ นี่เป็นร้านส้มตำ
You see?
แตงโมอ่ะเฮียเคบับ นี่ร้านเคบับ
Yeah.
We take same ได้นะ
We, we take.
We order before have with Coca-Cola.
Ah, okay, what was that?
ปีนี้ย้าย คนละมุมแล้ว
What you want? What you want, Susanna?
Chicken ไก่ทั้งคู่ chicken มันจะมีเนื้อ
ใส่ซอสพริกได้ใช่ไหมครับ
ค่ะใส่ได้ใส่หมดเลยค่ะ ใส่ทุกอย่าง อะไรนี้เรามากินชิคไอเคเคบับในไทยนะคะ
บ้านเลยเอาไปกินเรากินเนี่ยครับวันนี้ นิดหน่อย
มีร้านน้ำพริกด้วย มีร้านผลไม้ มีร้านน้ำพริกด้วยนะคะไหนก็จะมีร้านน้ำพริก มีอาหารทุกอย่างเลยอาหาร เหนือ เหนือยังไม่เจอเนาะ
He has a so big mine not so big. I think he made mine later.
ตรงนี้ก็มีเคบับ นู่น ไปนั่งอยู่ตรงนู้นหาตั้งนาน ได้แล้ว เคบับ เดี๋ยวลองกิน แกะยากมากเลยครับติดสติ๊กเกอร์อะดูหน้าตากัน
Mm.
อร่อยไหม
Mm. Not sure where he from. They just opened or
หืม
the kebab shop or what he say to you?
We talk later, okay?
Mm.
นี่หน้าตา เคบับ ใส่ซอสทุกอย่างค่ะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสพิซซ่า อร่อย
Take my hand.
มีไข่เยี่ยวม้าด้วย
I hear the new or what?
No. ฮะ